สุขสมบัติครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านป่านะครับเมื่อนี้ นำพาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นภูเทเซานะครับ สำรวจป่าเห็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ก็มาสำรวจแล้วนะครับ เห็ดยังมาเกิด แต่ว่าเมื่อนี้นะครับถือโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ฝนตกหนักแล้วก็หยุดตกไปหลายมื้อนะครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ น่าจะเกิดแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับว่า เมื่อนี้สิมาหรือบ่มาอย่างไรครับผม ยังสำรวจไปเรื่อยนะครับ เพื่อเมื่อนี้สิมา หลังจากที่มาก่อนหน้านี้นะครับ บ่มีเห็ดนะครับ แต่ว่าก็ได้หน่อไม้ไปต้มอยู่นะครับ ผม แต่เมื่อนี้สำรวจโค้งเห็ดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เป็นอย่างน้อยนะครับเห็นเหลืองๆสิมาแล้วบ่ครับเมื่อนี้ครับผม โอ้แม่นแม่นครับ มานมานแล้วมานแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้เห็ดเพิงเห็ดเพิงออก คือเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ครับนึกว่าเพิ่นตัว นะพี่น้อง เห็ดเพิงครับ ดอกงามอยู่นะครับผม ครับกำลังพ่อแก่งนะครับผม เก็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย เห็ดเพิงแบบนี้นะครับแกงแซ่บนะครับ ครับผม อู้ นะครับ หาไปเรื่อยครับเผื่อจะมีหมูอยู่แถวนี้นะครับผม นี่ครับเห็ดแบบนี้แกงแซ่บนะครับเห็ดเพิงบ้านผมเอิ้นเห็ดเพิงนะครับ กับแกงแซ่บนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องครับพออีกสองดอกนะครับงามๆนะครับกำลังตุ่มอยู่นะครับ งามๆเลยนะครับ หาไปเรื่อยนะครับ คาดว่าเมื่อนี้น่าจะได้แกงอยู่นะครับผม ครับผมก็พออีกจุดหนึงแล้วนะครับผม เห็ดเพิงคือเก่านะครับ โอ้ ต้นเถาเรานะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เถาเราก็มีนะครับ แสดงว่าออกมาโดนเติบแล้วนะครับเริ่มเถาแล้วนะครับ เจออีกจุดแล้วนะครับผม เห็ดเพิงเก่านะครับ สองดอกนะ ดอกเถาแล้วนะ เหลือแต่ขานะ เอาเก็บไปเรื่อยนะครับสะสมกันไปหมดละดอกสองดอก ปกติเราเห็ดเปิงพวกนี้นะครับจะออกเป็นหมู่ครับ มาปีนี้ มีหมองละสองสามดอกนะครับ ไปพอบางปีนี้ ในสองหมู่ก็เต็มตานะครับแต่ปีนี้ออกห่างๆนะครับผม ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการเก็บเห็ดเผิงนะครับ ในรอบปีนี้นะครับผม พออีก จุดหนึ่งแล้วนะครับ ดอกกำลังงามอยู่นะครับ โอ้มา เริ่มเถาว่ามันกำลังงามนะครับแสดงว่าออกด่วน เริ่มที่เถาแล้วนะครับ สี่ดอกห้าดอกจุดเนี่ย ครับ โอ้ เถานะครับ แสดงว่าเห็ดเพิงออกด่วนเติบแล้วนะครับ บ่ได้มาสำรวจทางนี้นะครับ เลยบ่เห็น มารอบกวนไปอีกทางหนึ่งนะครับ เลยบ่ได้ นะครับ มองละเล็กละหน่อยนะครับสะสมกันไปว่าได้แกงครับ เจอเห็ดระโงกขาวนะครับดอกบาน ครับ พอเอาได้บ่นะได้แต่ขาอยู่บ่นะครับ ครับผม กินคือกินเกือบเบิดแล้วนะครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับ ขณะพอตอนมันไข่อยู่นี่คงสีงามอยู่นะครับ ยังนะครับ ยังพอได้อยู่นะครับ เห็ดระโงกขาวนะครับ เจ้าที่เฝ้าอยู่นะครับสองตัว กินกือนะครับเป็นกินเกือบเบิดแล้ว ไม่ค่อยออกเป็นหมู่ครับปีนี้ พอมองแล้วดอกสองดอกนะครับ ครับผมอีกดอกหนึ่งนะครับ ปกติเห็ดพวกนี้เนี่ยเกิดเป็นหมู่นะครับหมู่ละ เศร้าสามสิบบางที ได้เป็นแกงนะครับหมู่เดียว ครับผม แต่ว่าก็ถึงจะน้อยก็ หามองละเล็กละน้อยสะสมกันไปเรื่อยครับคงจะได้พอแกงนะครับ เจอเห็ดละโงกนะครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยงามนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับผม นะครับถือว่าเป็นดอกแรกนะครับของมื้อนี้ เอาขอให้พ่อ ขอให้พ่อหมู่วันนะครับพ่อจะได้ไม่เติมกัน เจออีกจุดนะครับ สามสี่ดอกแล้วครับ ดอกงามอยู่นะครับผมพอได้แกง ครับผมสี่ดอกห้าดอกนะครับ หมองละสองสามดอกนะครับ ออกบ่หลายปีนี้นะครับ แค่แรกนะครับ บางส่วนก็จนเฒ่านะครับผม เจอเห็ดเพิงขมนะครับ แต่ก็ดอกบานแล้วนะ บางดอกก็จนเฒ่าแล้วเนี่ย อันนี้เฒ่าเน่าแล้วนะเอาบ่ได้ อันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ดอก บานดอกเฒ่าแล้วนะครับ เห็ดเพิงขม หรือเห็ดเพิงยูคา นะครับนี่ บานๆนะครับ ก็ไปแกงเติมกัน ผมอำลำนะครับผม เจอเห็ดละโงกอีกดอกนึงนะครับผม โอ้แสดงว่าเห็ดละโงกก็เริ่มสิเกิดแล้วนะครับ กำลังงามๆนะครับ ดอก กำลังงามนะครับผม เติมกันไป ครับผมหลังจากที่ขึ้นสำรวจป่านะครับตอนนี้ก็ลงมา จากภูแล้วนะครับลงมาหาตีนภูแล้วนะครับ ผลลัพธ์ของมื้อนี้นะครับอาจจะบ่ได้หลายแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นการมาสำรวจป่านะครับ เลยเห็ด จักแกงหนึ่งนะครับแกงน้อยๆนะครับจักถ้วยนี่แหละครับ บ่ได้หลายนะครับผม เห็ดจักถ้วย ยังไงก็ตามตั้งนะครับขอบคุณพี่น้องปองปายทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากอีสานบ้านป่านะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้อีสานบ้านป่าด้วยการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะนะครับคอมเมนต์ไปโดยอีสานบ้านป่าจะนำไปเยี่ยมยามทำข่าวถึงบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบพอกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า จากนี้ไปก็จะเดินทางลงไปสู่บ้านนะครับ ไปแกงเห็ดแซ่บๆนะครับ อาจจะได้บ่หลายแต่ว่าก็พอได้แกงหน่อยนึงนะครับ ขอบคุณพี่น้องบงป่าอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเข้ามารับชมรายการนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ